หน่อไม้น้ำหรือว่ากะเปะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำซั้วแซลมอนดองซีอิ๊วกุ้งสดเนาะค่ะ นี่นัวๆ เลยค่ะพี่น้อง ตำนัวๆ มื้อนี้ได้อันนี้มาพร้อม หน่อไม้น้ำหรือว่ากะเปะเนาะค่ะพี่น้อง เป็นพืชผักทางประเทศจีนเนาะค่ะ เห็นแบบเพิ่นแบบเขาสั่งมากินกันก็เลยอยากลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เพื่อที่ว่าเฮาจะหาคำตอบให้เจ้าของได้เนาะจ้ะ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ แซลมอนก่อนเลย แซลมอนอันนี้สั่งมาจากร้านบ้านแบมซูชิ อำเภอพิบูลมังสาหารเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง ใส่พริกสดค่ะมื้อนี้ ดอกแคลวก ลืม หนังไก่ทอดค่ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง กรอบ แซ่บ พี่น้อง ปาด เส้น มื้อนี้ใส่ห่อหนึ่งคือเก่าค่ะ ขนมจีนบาวแดงแซ่บนัว แบบหมด อร่อย ตัวนี้ ลืมกิน เห็นเขาว่า กรอบ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้น้ำ หรือว่ากะเปะเนาะจ้ะ จืด คือกันกับอิหยังเนาะเขาเอิ้น ที่อยู่เทิงต้นบักพร้าวอะพี่น้อง ยอดบักพร้าว <coughs> คือกันกับยอดบักพร้าวพี่น้อง บ่มีรสชาติ แปลกดี บ่เคยกินก็เลยแบบ <coughs> ซื้อมาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นพากันกินกันก็อยากกินนำเพิ่นเนาะจ้ะ ตำกะตำง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง ลงวิธีทำให้เบิ่งพร้อม ไผตำกะ <coughs> ได้สีส้มตำแบบนี้ อร่อยอะ จืดๆ เหมือนกินยอดมะพร้าว หน่อไม้น้ำ สั่งมากินแบบว่า ให้ <coughs> หาคำตอบให้เจ้าของได้เนาะค่ะพี่น้อง จริงๆ เฮาไปอ่านรีวิว บางคนก็บอกว่า จืด กรอบ แต่ว่าจักจืดแบบใด จักกรอบแบบใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบสั่งมาแบบให้มันจบเลย เวลามีคนถาม เฮาจั่งแบบ <coughs> ตอบได้เต็มปากเนาะค่ะ พริก นัว หอม ป๊าดพี่น้อง แซ่บนัวคักจ้ะ ตำแซลมอนดองซีอิ๊วใส่กุ้งสด กินกับอันนี้หน่อไม้น้ำ ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิม อันนี้หมวยสั่งมาแต่ใน ตต. เด้อค่ะ เผ็ดคักจ้ะพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เอ้า คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ